สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวเทศบาลนครยะลานะครับแล้วก็ชาวยะลาทุกท่านนะครับผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรธนพลเพ็ญรัตน์นะครับจากคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรนะครับ วันนี้ก็มาที่เทศบาลนครยะลานะครับตามคำเชิญของ เทศบาลนครยะลาและก็ท่านนายกเทศมนตรีนะครับเพื่อมาใช้เทคนิคนะครับการเก็บ ซากเชื้อ SARS-CoV ทู ในน้ำเสียนะครับรอบชุมชนเทศบาลนคร ยะลานะครับทั้งสิ้นประมาณ สามสิบ จุดนะครับเพื่อทำแผนที่นะครับของการระบาดนะครับของ Covid สิบเก้า นะครับในระดับชุมชนนะครับถ้า พ่อแม่พี่น้องขับรถผ่านแล้วเห็นนะครับคณะของผมในวันนี้นะครับที่มาเก็บน้ำเสียกันนะครับนั่นคือโครงการของเรานะครับโดยโครงการนี้นะครับจะเป็นประโยชน์นะครับกับทางพ่อแม่พี่น้องดังนี้นะครับคือถ้าเรามองในมุมของการจัดการ SARS-CoV ทู ในปัจจุบันหรือการจัดการโควิดในปัจจุบันนะครับจะเป็นการจัดการรายบุคคลนะครับก็คือจะมีการตรวจ เอ ที เค นะครับหรือว่าตัว อาร์ ที คิว พี ซี อาร์ เนี่ยนะครับเมื่อ ชุมชนชาวบ้านเริ่มรู้สึกว่ามีอาการนะครับก็คือติดเชื้อแล้วเริ่ม แสดงอาการนะครับก็ถึงจะเดินเข้ามาตรวจนะครับเนี่ยที่จริงๆแล้วเนี่ย การติดเชื้อนี่ครับมันจะมีช่วงที่ ยังไม่แสดงอาการอยู่นะครับประมาณ ห้า วันถึง สิบสี่ วันนะครับแปลว่าในทุกครั้งที่เรายังอาศัยแค่การตรวจเชื้อรายคนอยู่เนี่ยเราวิ่งตามการแพร่ระบาดของเชื้ออยู่ตลอดเวลานะครับโดยเฉพาะยิ่งในพื้นที่ของยะลานะครับที่เป็นพื้นที่สีแดงเข้มนะครับการระบาดเนี่ยเริ่มเป็นในระดับชุมชนแล้วนะครับนั้นการตรวจรายบุคคลอาจจะไม่สะท้อนนะครับว่าในรายระดับชุมชนเนี่ยมีผู้ติดเชื้อในบริเวณต่างๆของชุมชนมากน้อยอย่างไรนะครับท่านนายกเทศมนตรีนะครับนครยะลาก็เลยติดต่อให้เรามาใช้เทคนิคของเรานะครับเทคนิคของเรานี้เป็นการตรวจเพื่อระบุการติดเชื้อในระดับชุมชนนะครับเพราะว่า ผู้ติดเชื้อทุกท่านนะครับที่อยู่ในชุมชนไม่ว่าจะแสดงหรือไม่แสดงอาการเนี่ยครับจะต้องขับถ่ายออกมาอุจจาระปัสสาวะนะครับซึ่งในอุจจาระปัสสาวะนี่ครับจะมีเชื้อ SARS-CoV ทู อยู่นะครับเมื่อมันอยู่ในบ่อเกิดบ่อซึมประมาณสองวันมันก็จะกลายเป็นซากเชื้อนะครับแล้วก็ไหลออกมารวมกับน้ำเสียนะครับโสโครกเข้าสู่ท่อรวบรวมน้ำเสียของเทศบาลครับเพราะนั้นจุดที่เราไปเก็บนะครับน้ำเสียเหล่านี้ในแต่ละจุดที่รวมของแต่ละชุมชนนะครับจะเป็นตัวแทนนะครับเรียกว่า bio indicator นะครับตัวชี้วัดทางชีวภาพนะครับทำให้เราสามารถคำนวณได้ครับว่ามีผู้ติดเชื้อในชุมชนมากน้อยแค่ไหนนะครับเราสามารถแบ่งนะครับเทศบาลนครยะลาออกมาเป็น สามสิบ โซนย่อยได้ครับเพื่อที่จะดูว่าในแต่ละส่วนของชุมชนนะครับชุมชนต่างๆที่กระจายอยู่ในเทศบาลนครยะลาเนี่ยครับมีผู้ติดเชื้อมากน้อยขนาดไหนในในแต่ละส่วนนะครับเพื่อที่ว่าทางเทศบาลเองทางจังหวัดเองนะครับก็ได้จัดมาตรการนะครับในการป้องกันในการเข้าไป สืบสวนโรคนะครับเชิงลึกเพื่อแยกผู้ป่วยออกมารักษาได้อย่างเหมาะสม แล้วก็ใช้ทรัพยากรนะครับไม่ว่าจะเป็น เอ ที เค ยาฟาวิพิราเวียหรือว่าวัคซีนก็แล้วแต่ได้อย่างเหมาะสม แล้วก็ลดการระบาดได้อย่างรวดเร็วนะครับ ซึ่งเทคนิคนี้นะครับเป็นเทคนิคที่ใช้ใน ห้าสิบแปด ประเทศทั่วโลกนะครับ แล้วก็โครงการของเรานะครับได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานการวิจัยแห่งชาตินะครับ วช นะครับผ่านได้รับเงินจากกองทุนววนวิทยาศาสตร์วิจัยนวัตกรรมนะครับของกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยนวัตกรรมนะครับให้ทำในจังหวัดภาคเหนือนะครับก็คือ นครสวรรค์นะครับ พิษณุโลกนะครับตาก เชียงใหม่และก็ลำปางนะครับแต่ว่าทางท่านนายกเทศมนตรีติดต่อให้เราลงมาใช้งานวิจัยเราที่นี่ด้วยนะครับเราก็เลยขออนุญาตวชแล้วก็ได้รับการสนับสนุนให้ลงมาที่นี่นะครับซึ่ง เทคนิคของเรานะครับเป็นเทคนิคที่ปลอดภัยนะครับเพราะว่าซากเชื้อในน้ำเสียเนี่ยเป็นที่รู้กันว่าจะไม่ทำให้เกิดการติดเชื้อแล้วนะครับแต่ว่าเป็นตัวชี้วัดทางชีวภาพที่บ่งบอกการติดเชื้อในระดับชุมชนได้นะครับก็หลังจากนี้น่าจะประมาณวันอังคารครับเราน่าจะมีแผนที่นะครับความชุกของผู้ติดเชื้อ SARS-CoV ทู ในเทศบาล นครยะลาออกมาให้ทางเทศบาลได้วางแผนมาตรการจัดการ ระงับการแพร่กระจายการแพร่ระบาดของเชื้อต่อไปนะครับซึ่งก็จะเป็นประโยชน์กับพี่น้องทุกท่านนะครับเราน่าจะสามารถปลดนะครับพื้นที่ออกจากสีแดงเข้มนะครับลดความรุนแรงของการระบาดได้อย่างรวดเร็วถ้าใช้วิธีนี้ร่วมกับการจัดการที่มีประสิทธิภาพของทางทางเทศบาลในการสืบสวนโรครายบุคคลร่วมกันนะครับขอบคุณมากครับ